สวัสดีครับผมณัฐวุฒิศรีวัฒนานะครับ อ่ะวันนี้มาแกะกล่องนะครับจบตัวโปรเจคเตอร์นะครับผมสั่งจาก Lazada นะฮะ ซึ่งตัวเก่าของผมมันเจ๊งไปแล้วครับตัวเก่าของผมใช้มาสิบกว่าปีนะฮะซึ่งเป็นของ BenQ นะครับ มันตอนนั้นที่ซื้อมาก็ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะฮะแต่ว่ามันเจ๊งไปแล้วเราก็เลยเออเศรษฐกิจอย่างนี้ ก็ขอแบบ เอ่อ ราคาแบบ สองพัน ต้นๆมีหรือเปล่าตกลงว่ามีฮะตัวนี้ฮะที่ผมสั่งมา เป็น แอล อี ดี Projector นะครับ เป็น High Def นะ ไม่ใช่ Full เอช ดี นะฮะก็เอามาลองกันนะ ก็ตามงบครับอยากจะรู้ว่ามัน อย่างที่บอกอย่างที่โฆษณาหรือเปล่านะฮะตัวนี้จะเป็นโปรเจคเตอร์ RD แปดสองห้า เอช ดี นะครับ ผมได้มา สองพัน ในราคา สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับซื้อใน โปรของ เก้าจุดเก้า นะครับคือวันที่เก้าเดือนเก้านะฮะแล้วก็ได้เป็น Gift Voucher สองร้อย บาทนะครับ ก็อยู่ที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ก็ถ้าราคาเต็มนะครับก็อยู่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะฮะ ที่ให้มาในกล่องนะครับพอเปิดกล่องออกมานะฮะ ก็จะมีพวกสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับแล้วก็มี สาย เอ วี นะครับ ยังไม่ใช่ช่อง เอ วี นะฮะ <laughs> สาย เอ วี ครับ แล้วก็อะแดปเตอร์ครับ ต่อกับปลั๊กโดยตรงนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับที่ให้มาจะเป็นรีโมทคอนโทรลนะครับ ซึ่ง ตัวนี้ก็จะมีพวก ยู เอส บี นะครับติดต่ออต่อเข้าไปได้นะฮะ นี่ฮะเครื่องไม่ไม่ใหญ่นะครับเป็นมินิโปรเจคเตอร์นะฮะ ก็ราคาก็ประมาณนี้ สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทซื้อในราคาโปรนะฮะ อ่าไปดูนะครับ ตัวตนของเขาเป็นยังไงนี่ฮะ ช่องเสียบนะครับจะเป็นพวก ยู เอส บี นะฮะพวก เอช ดี เอ็ม ไอ นะฮะแล้วก็พวก เอ วี ต่อแล้วก็หูฟังนะครับ โอเคตัวนี้ก็เป็น วี จี เอ ครับต่อกับคอมพิวเตอร์ได้นะฮะ ตัวนี้จะไม่ใช่พวก Android นะครับจะเป็นธรรมดานะครับ นี่ฮะ ไม่มีที่ปิดเลนมานะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ฮะ ขนาดก็ประมาณครึ่งกระดาษ เอ สี่ นะครับ ก็ถือว่า โอเคนะในระดับหนึ่งนะครับ ก็ต้องดูไปนานๆนะ นี่ครับกล่องนะ RD แปดสองห้า เอช ดี นะครับ เดี๋ยวไปลองกันเลยนะครับว่าเป็นยังไง พอดีมีบอลครับวันนี้ เปิดนานไม่ได้ครับ อาจจะโดนลิขสิทธิ์นะครับ อ่า อันนี้เป็นช่องผมเองนะครับ นี่ลูกชายผมเองครับ <laughs> ก็ ประมาณเม็ด สองเม็ดนะครับ ระยะห่างจากจากที่เราฉายนะครับ ก็จะได้ประมาณร้อยนิ้วนะฮะ ระยะไม่มากนะครับ ครับตอนนี้เราก็มีโรงหนังไว้ในบ้านได้แล้วนะครับ ในงบประมาณ สองพัน ต้นๆนะฮะ ก็ผมซื้อจากโปรนะครับ สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ตอนนี้ก็หมดโปรแล้วก็อยู่ที่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับ ก็ไปหาใน Lazada ได้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสาระดีๆจากผมณัฐวุฒิศรีวัฒนาเพื่อเป็นกำลังใจในการทำ YouTube ต่อไปด้วยนะครับ